นี้
ปลาไหล
ปลาไหล
ปลาดุก
ปลาดุก
มีปลาอะไรอีก
ปลาหมอครับ
ปลาหมอ ปลาหมอแล้วปลาอะไรคะ
ปลาดุกปลาไหลปลาหมอ
ขอให้ตัวลูกนี้
ขอให้ตัวลูกนี้
มีความสุข
มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ความร่มเย็นเป็นสุข
ความร่มเย็นเป็นสุข
ปราศจากทุกข์
ปราศจากทุกข์
ปราศจากเวรกรรม
ปราศจากเวรกรรม
ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง
ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง
และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับ
และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร
และสิ่งสรรพสัตว์
และสิ่ง
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณดวงวิญญาณ
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ทุกท่านทุกคนเทอ
ทุกท่านทุกคนเทอ
อันนี้เป็นเขตอภัยทานนะคุณนายเขตอภัยทานเนี่ย
ถ่ายไหมยังกดออกนะถ่ายอีกทีหนึ่งจะได้ไม่นั่นอ่ะตอนที่ปล่อยปลานะ แล้วเทพร้อมกันนะอ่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 ะพร้อมอ่ะอ่านถ่ายแล้วนะอ่ะโอเค
จับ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 ก็จับจับก็ถึงกันหมดแล้วจับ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 นานแหละเป็นเขต
ปลอดภัยทุกตัวนะ
เป็นเขตอุทยานประวัติศาสตร์นะครับโอ้โห